นี่ครับเทลงไปเลย น้ำมันเครื่องใหม่ครับเพิ่งเคยใช้ครั้งแรกไม่เคยใช้ครับ เทให้หมดก๊อกไปเลย สวัสดีครับ วันนี้มาเจอก้อง ดีเซลครับผมนี่เลยครับ ก็เช่นเคยครับ เดือนกว่าๆกับสองเดือนนะรอบนี้นานไปหน่อยครับเพราะว่าไม่ค่อยได้ขับ ก็ถึงเวลาครับถ่ายน้ำมันเครื่อง มา ผมซื้อมารอบนี้สองอย่างเลย ตัวใส่น้ำมันเครื่องแบบง่ายๆแล้วก็น้ำมันเครื่องครับ รอบนี้ผมเปลี่ยนเป็น Petronas มั่งครับ ลองเปลี่ยนใหม่ดูบ้าง ว่า ราคา Petronas แพงกว่านะแพงกว่าบางจากครับผมก็ลองดูมั่งครับ อืม ลองเปลี่ยนมั่งโอ้โหห่อมาอย่างดีเลยเว้ย มาแกะพร้อมๆกันครับ Petronas อืม นี่ครับเจ็ดสิบสองบาท นี่ครับ น้ำมันเครื่อง Petronas ศูนย์จุดแปด แอล อีกอย่างหนึ่งมาแกะพร้อมๆกันครับ ซื้อไปเรื่อยๆครับ ซื้อไป ตัว ตัวใส่น้ำมันเครื่องแบบ ยังไงครับ นี่ สิบสี่บาทครับ สิบสี่บาท ถูกมาก ถูก <laughs> ถูกมากครับดูดูครับนี่ ผมคิดว่า และถ่ายน้ำมันเครื่องรถเก๋ง รถยนต์อะไรแบบนี้ครับมันจะดีกว่านะ ผมว่ามันไม่เลอะแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ครับ นี่ เสียบปุ๊บแล้วก็ใส่ได้เลย ซื้อมาสองชิ้นอุปกรณ์การถ่ายมีอะไรบ้างหนึ่งครับ ชุดบล็อก สองขาดไม่ได้ครีม สาม นี่ มาลุยๆกัน ก็ถามว่าทำไมถ่ายบ่อยจังก็ เดือนครั้งเดือนกว่าๆครั้งทุกรอบครับโอเคเดี๋ยวเราไปถ่ายกันเลย โอเคมาครับ วิธีการถอดก็ บล็อกเบอร์สิบเจ็ดนะ กรอกเหล็กหรือว่าปาแจแหวนก็ได้นะแต่ของผมเนี่ยครับผมถนัดเป็นกรอกเหล็กมากกว่า ขันออกมา ปึ๊บ ที่กรอง รองน้ำมันเครื่องปึ๊บ เราไม่ต้องเปิด ข้างบนก่อนนะนี่ครับถ่ายออกมา ถามว่าดำไหมผมเล่นเลยครับว่า ใสอยู่ ไม่จำเป็นต้องเหมือนผมก็ได้นะแต่ของผมเนี่ยครับผมก็ คิดว่า นี่ ดูครับ ยังใสอยู่เลย เปลี่ยนครับ ไม่ทำไมพี่สงสัยนะทำไมถึงทำไมไม่ออกน้ำมันเครื่องแห้งหรือเปล่าไม่ใช่ครับนี่ อย่าลืมครับทุกครั้งครับ ถอดตัวนี้นะ ปึ๊บ ไหลตูมครับทีนี้ ตูมแล้วนะครับออกมาแล้ว นี่ออกมาเลย เมื่อก่อนผมใช้เป็นบางจากนะใช้บางจากมาสามครั้งเลยแหละครับ ผมคิดว่ารอบนี้คงต้องเปลี่ยนเป็น นี่ครับปิโตรนัทมัก เมื่อก่อนก็ใช้ลูกเวฟอยู่เลยครับไอใช้เวฟใช้ฮอนด้าอยู่เลยครับเออฮอนด้าอยู่แต่ว่า ฮอนด้าราคาแพงไหมก็ราคาใกล้เคียงครับ หกเจ็ดสิบบาทเหมือนกันผมได้ราคาส่วนลดนะไอตัวนี้เจ็ดสิบสองบาทแต่ถ้าของ บางจากหกสิบหกบาทผมก็เลยลองเปลี่ยนเป็นปิโตรนัทบ้าง นี่ครับออกมาแล้ว ถ้ามันช้านะของผมถ้าช้าทิกของผมนะ ลมเป่าเหมือนเดิมครับ ดูครับลมเป่าก็ออกทางตูมเลยดูนะ ดูครับออก ไม่ต้องเที่ยวแข่งรถนะลมเป่าไม่เลย นี่ครับเป่าในรูนี่แหละครับเป่าเข้าไป นี่เป่าปั๊มลมก็ทำงานนะ เป่าไปครับ ออกหมดแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ อืม เป่าแบบนี้เลย ไหลๆโจ๊กเลย โอเคเดี๋ยวประกอบกันโอเคครับหลังจาก น้ำมันออกหมดนะดูครับ ดำไหมไม่ดำเลยครับ เดี๋ยวเอามือถูนะดูนี่นะนี่ครับ นี่ ความใสนะ ยังใสอยู่ครับก็ เดือนนะเดือนนิดๆครับ ถามว่านานไหมไม่นานครับ แต่ว่า ของผมเนี่ยรถเก่า รถเก่าแล้วผมก็เลยคิดว่า คงจะ ต้องเปลี่ยน ผมก็เลยซื้อเลยครับนี่ ก่อนใช้ผมก็ ล้างน้ำยา เอ โฟ นะนี่ครับตัวเดิมตัวดีตัวเดิมครับ ล้างเป่าลม ครับแล้วก็ประกอบกันเลย ขันเข้าไป ลมเป่าแล้ว น้ำมันเนี่ยมันจะออกไว มันจะแห้งไวครับผมขันไป กอกเหล็กเหมือนเดิมครับ พอตึงมือนะ ไม่ต้องแข็งแรงจนเกินไปครับ อืมอีกสักนิดนึง ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บได้ครับมา ตอนต่อไปก็ ใส่น้ำมันเครื่องกันเลยครับ ไป ลุย มาครับ นี่ เปลี่ยนบ้างครับ แข็งเว้ย ผ่าครับ ปึ๊บ นี่ครับ จึ๊บ นี่ เดี๋ยวดมเนื้อนะหอมไหมนะ อืมใช้ได้อยู่ครับ ใช้ได้ใช้ได้หอมอยู่หอมอยู่ ก่อน ปึ๊บเสียบ เสียบแบบนี้แล้วก็ใส่เลยครับ นี่ perfect ครับ perfect perfect ไม่เลอะแน่นอนครับ ปิดต้นนัด นี่ นี่ครับเทลงไปเลย น้ำมันเครื่องใหม่ครับเพิ่งเคยใช้ครั้งแรกไม่เคยใช้ครับ เทให้หมดก๊อกไปเลย พอดีเป๊ะเลยครับ สิบสี่บาทนะผมซื้อมาตัวเนี้ย ใช้ได้ครับสิบสี่บาทใช้ได้โอเคเลย เทลงไป เทลงไปครับ นี่ เทลงไปโอเคเสร็จ ปุ๊บแล้วก็เรามา เคาะปั๊บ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 ใส่ครับใส่กลับคืน อืม ขันให้แข็ง ด้วยครีมเหมือนเดิมครับ อืม ปึ๊บเสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วก็สตาร์ทเครื่อง warm up อืม เสร็จครับ slow นิ่มกิ๊บ ล้างเสร็จครับนี่ ดูครับรถยี่สิบปี slow ยังเดินนิ่มเหมือนเดิมนะนี่ครับ อืม เป๊ะครับ ไหม slow นิ่งกิ๊บ ก็ประมาณนี้ครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องแบบง่ายๆ ใครๆก็ทำได้นะถ่ายน้ำมันเครื่องครับก็ให้ดูเป็นวิทยาทานก็แล้วกัน นิดหน่อยนิดหน่อย โอเคครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ คอมเมนต์มาอยากดูแบบไหนอีกครับประมาณนี้เลยครับสวัสดีครับ